สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะหรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะมาค่ะมามามาจับตาดู จับตาดูกันนะคะ ที่ตรงนี้ยังเป็นของเจ้า นี่นี่พามาดูแบบซูมซูมไกลๆเลย นี่นี่ค่อยดูอ่อนยวบเลยเด้อ วูบอันแรกลงไปแล้ว ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้โห เกือบอยู่เกือบอยู่ เกือบอยู่ โอ้ นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูร้อยสิบห้ายีติดตรงนี้แหละ โอ้โยก โยก โอ้โหโหเกียร์หนึ่งถ้าแกไม่ขึ้นเกียร์หนึ่งโอ้โหตรงนี้เป็นลมอีกแล้ว แกไม่ขึ้นเกียร์หนึ่งแกลองน่ะ โอ้โหวิ่งไปตรงไหนก็อันตรายตรงนั้นเลย มาดูเสียรันกันบ้างนะคิดให้ดีนะว่าจะไปตรงไหน ม่วมม่วมน่วมหน้าหมดแล้วไปคิดให้ดี ทางเข้าทางออกมีที่เดียวนะคะ เดี๋ยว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 ซับเกียร์ก่อนซับเกียร์ก่อนโอ้สับเกียร์แล้ว สับเกียร์สับเกียร์โอ้ยเกือบอยู่เกือบอยู่ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ อายเขานะ อายเขานะเครื่องใหญ่นะ อู้หูหู เอ้ยของแท้ เกือบอยู่เลยของแท้ บอกแล้วอย่าโชว์หนืดถ้าโชว์หนืดเหรอ หลุมมันจะใหญ่อย่างงี้เด้ เกือบอยู่ดิโอ้ เป็นยังไง ฮืออยู่ มาเอาใจช่วยร้อยสิบห้ากันนะคะ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า โอ้ โห เหลี่ยมดีเหลี่ยมดีอยู่เหลี่ยมดีอยู่ โอ้สุดสุดสุด เอ๊ดีกว่าขั้นเมื่อกี้นี่เนาะนี่นี่เขาลู่เหลี่ยมเข้าไป นานนานม่วมมามคือกัน นี่ มาดูอีซูซูร้อยร้อยสี่สิบห้ากันนะคะ อีซูซู อือหืออือหือ ปาติโท เด้งหน้าเด้งหลัง ถ้าไม่เห็นไม้ก็ควงไปเลยนะคะ ทางขึ้นสูงนะ ดูเสียอู้ดันขึ้น โอ้โห อืม กันว่าบ่สงสารนี่โอ้บ่เอาไม้ไปปักไว้ให้นะนี่ เนี่ยเห็นไหม สาวพี่มาไม้ไปปักไว้ให้ รถแมคโครอยู่ไกล ยวบ